สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า
อันชื่อหยังเนาะครับ
แปลงนี้เป็นนายสิทธิชัย พันนารัตน์จ้า
เราเอาน้ำส่ามาใส่แปลงตรงนี้เนาะครับ
จ้า
เป็นปลูกหญ้าพันธุ์หยังเนาะครับ
แพงโกลาจ้า
มันเป็นจั่งใดครับ ดีบ่ครับ หลังจากใช้ละ
ดีจ้า รู้สึกว่ามันดีอีหลี ดีกว่าใส่ปุ๋ยพู้นล่ะ
โอ้ ถ้าเกิดว่าเป็นเทียบผลผลิตจากก่อนใช้กับหลังใช้เป็นจั่งใดครับ
ก็ใช้อันนี้ดีก่อน หลังเราใช้เราจะบ่มีอันนี้มาใส่ มันจะบ่คือจั่งซี้นะจ้ะ พอเอากากส่ามาใส่ กากเบียร์มาใส่นี่ มันจะดีกว่าเก่าหลายพู้นล่ะจ้ะ
ดินนะครับ มันเป็นจั่งใดครับ สภาพดินหลังจากใช้แล้ว
อันนี้เราก็ฮ้องก็มาใช้ปีแรกเนาะจ้ะเนาะ ก็ว่าเราก็ทันได้รู้จักว่ามันเป็นจั่งใด
แต่เท่าที่เราเบิ่งนี่มันทรงว่าดีบ่ครับ
จ้ะ มันก็ดิน มันดินเขียวดีอยู่เดะจ้ะ เพิ่นเอามาลงให้ปีกายนี่ก็หลังเมษาน่ะจ้ะ
ดีอยู่เนาะครับ เราก็อยากได้อีกอยู่
จ้า อยากได้อีกอยู่จ้ะ
ครับ เราอยากจะเอาไปใส่หยังอีกก่อครับ เห็น
อยากได้ไปใส่สวนมันจ้ะ
โอเคครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
จ้า